โอเคนะครับ ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จสดๆร้อนๆเนี่ยนะครับ ก็ รถที่กำลังจะมานะครับ เป็นในส่วนของรถธรรมดา 211 กรุงเทพตะพานหินนะครับ รถเสียเวลามาประมาณ 10 กว่านาทีนะครับนะ ถือว่าไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ บางวันล่าช้า บางวันตามเวลานะฮะ โอเค มาแล้วครับ 211 กรุงเทพตะพานหิน ก็ เนี่ยเป็นรถธรรมดานะครับฮะ โอเค เมื่อวานเกิดควันจัดได้แล้วนะฮะ แต่ย่าห้ามไว้ ก็เลยห้ามได้นะครับ เขามาทุกวันครับนะ ผมจะแจ้งความจับอยู่ โอเค มาแล้วครับ 211 กรุงเทพตะพานหิน ก็อย่างที่บอกนะครับว่าจันทร์ถึงศุกร์จะถ่าย 3 ขบวน คือ 211 109 และ 408 นะครับ โอเค เอาสตอมทางขบวนครับ มาถ่ายทุกวันอยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วง ต้องระวังตัวแล้วเอาสตอม CC11 CTA 11เลข4 2ตัวเลข1 2ตัวนะครับ
ที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีชุมแสงโปรด
กรุงเทพตะพานหินนะครับ
รถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลง
มาก่อนรถเร็ว109 เสมอทุกวัน
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวขึ้นขบวนที่ 211
นี่นะฮะ บางคนก็ไปเรียนนะครับนะ ไปเรียนในนครสวรรค์นะฮะอาชีวะบ้าง มหาวิทยาลัยบ้างนะครับ ไฟเขียวได้ครับ โอเค พี่คน โน้นก็ขึ้นไปนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชุมแสงจะได้ที่มีความประสงค์ผู้โดยสารที่สถานีวังกาบางนาคหนองไผ่สวนตะขบ
ฮะ อ๋อไม่ใช่ ของนะฮะของ
และสถานีชุมสถานีปลายทาง
โอเค วันนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีผู้โดยสารสักเท่าไหร่นะครับนะ บรรยากาศเงียบๆเหงาเหงาๆนิดนึง ไปจอยทิ้งที่วังกาบปามูน่าหอไกลนรกบ และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟตะพานหินนะครับ ไปจอดอีกแค่5สถานีเท่านั้นครับ โอเค เสียงเครื่องสุดยอดเลยอะ